รื่องที่สองนะคะที่หนูจะมาบอกกล่าวกันในวันนี้นะคะ มันเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่มันผ่านมาแล้วนะคะ แต่มันยังไม่ผ่านไปค่ะ เพราะว่าอันนี้นะคะ มันเป็นมินิคอนเสิร์ตครั้งที่ 2 ของหนูเองนะคะ The Circle of Love นะคะ ลืม เอ้ยไม่ใช่ลืมสิ มันนานจนเกือบจะจำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องจำได้อะทุกคนนะคะ หนูจะมาย้ำเตือนความจำกันสักนิดนึงค่ะ หนูจะบอกว่าตอนที่หนูไปเที่ยวนะคะ หนูไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวนะคะ หนูนั่งเปิด iPad ค่ะ แล้วก็นั่งพอเพลงขึ้นมาปุ๊บค่ะ หนูก็เต้นเลยค่ะ เต้นจนแบบอยู่ดีพ่อถามเอาเป็นไรเหรอ หนูก็งงตัวเองเหมือนกันค่ะ พออยู่ดีหนูก็เปิดแล้วก็อุ๊ยคือกลัวลืมไหมคะแบบต้องมานั่งท่องก่อนในใจอะไรอย่างงี้ก็ยังดี
หายใจทางไหน
นั่งอยู่ก็แบบได้ขยับไม้ขยับมือก็ยังดีค่ะเป็นการออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวไขมันมันจะปริ้นออกมานะคะ
แร
อะไรล่ะ
ง
ก็จะบอกว่า มินิคอนเดี่ยวครั้งที่2นะคะ ที่เดิมค่ะคาราฟันนะคะ เรามีนัดกันวันที่ 29 มกราคมนะคะ อย่าลืมนะคะ 29 มกราคมปี
เลื่อนอีกไหม
2012 นะคะ ปีโลกแตกนะคะ เราจะมาเล่นคอนกันก่อนโลกแตกนะคะ ปีนี้ก็อะไรล่ะ ถึงเราจะห่างกันไปนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องขยับเขยื้อนเลื่อนวันเนื่องจากว่ามี ปัญหา อุทกภัยน้ำท่วมอะไรแบบนี้ แต่ว่าหนูก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะถึงแม้ว่าบ้านหนูจะน้ำท่วมเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นค่ะ เราต้องสู้ต่อไปนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้หน้าหนูยังดำไหมคะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
นั่นแหละก็อยากจะให้ทุกๆคนสู้ๆไม่ต้องคิดมากค่ะ ถือว่ามันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครที่แบบว่าไม่ค่อยได้แบบไปเที่ยวหรืออะไรแบบนี้ก็ถือโอกาสน้ำท่วมเข้าบ้านไม่ได้นะคะ ออกไปเที่ยวดีกว่า
ฮัลโหล
ให้มันมีความสุขกว่าดีกว่าที่ชีวิตเราจะต้องมาหมกมุ่นเพราะว่าแบบคิดมากว่าน้ำท่วมอย่างนี้ ไม่ต้องคิดมากค่ะเพราะว่าทุกๆคนน่ะมีปัญหานี้เหมือนกันหมด